สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือเขาหมาจอนะคะ กำลังรอเรือ เอ่อ รอบแรกออกไปแล้ว เดี๋ยวรอรอบสิบโมงครึ่ง เนื่องจากเป็นวันธรรมดาเขาก็เลยล่นรอบเรือขึ้นมาช้าอีกนิดนึง ที่รัก รอเรือแป๊บ วันนี้แดดไม่เท่าไหร่ ก็กลัวฝนตกอยู่เหมือนกัน
ตอนแรก ตอนแรกมามืดเลย
ตอนแรกก็ตั้งเขามาเหมือนจะตกนะ แต่ก็ภาวนาว่าขอให้มีแดด <gasps> ตอนนี้แดดก็มาแล้ว เย้เย้เย้
ดีใจไหมแต่ว่าตรงนั้นน่ะ ดำเลยนะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่เรือกันนะคะ โมเล้ง บ๊ายบาย
แดดร้อนมากๆ
วันนี้คนก็นิดนึงนะคะ
ก็เยอะอยู่นะ
ก็เยอะอยู่
เขาบอกว่าไม่เยอะแต่ว่าก็เยอะอยู่
วันนี้น่าจะเป็นวันศุกร์ด้วยละมั้ง
สุดสุดสุดสัปดาห์นะ
อืม ไม่ใช่ เย้ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เกาะขาม
ใช้เวลากี่นาที
สิบถึงยี่สิบนาทีนั่งเรือมา
ตอนนี้เขา มาถึงเกาะเลยนะ
เมื่อก่อน เมื่อสี่ปีที่แล้วที่เรามา ตอนนั้นนั่งเรือใหญ่มา แล้วก็มาต่อเรือเล็ก แล้วถึงจะขึ้นฝั่งได้ แต่เดี๋ยวนี้คือมีเรือลำเล็กมาส่งถึงหน้าหาดเลย ก็ สบายไปอีก วันนี้คนไม่เยอะนะ ดูดู
มีแค่เรา
เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สะพานไม้กัน แดดก็ไม่ถึงกับร้อนมากนะวันนี้ ได้อยู่ ได้อยู่คือไม่ได้ <laughs> สับฮีสับฮีได้อยู่คือไม่ได้ ก็ได้แหละ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูสะพานไม้กันนะคะ วันนี้อากาศดีมาก
ไม่ได้จับมันกดอย่างเดียวเลย
ตากล้อง เที่ยวขาดไม่มานะคะ ที่นี่เกาะขามนะคะแต่ถ้าเกิด ได้เกาะเธอก็คงจะดี ไม่ได้เกาะหมดการสัตว์แน่เลยพอกัน ทะเลสวยมาก
เดินเหนื่อยไหมล่ะ
ไม่เหนื่อยสนุกไม่ร้อนด้วย แล้วที่ชอบมากๆคือคนก็ไม่เยอะ
เขาบอกว่า เที่ยวเที่ยวเดือนไหนนะที่แบบสวยสุดนะ
พฤศจิกาถึงกุมภา แล้วก็ เจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้ที่เรามาก็คือโชคดีมากเพราะว่าน้ำเต็มฝั่งตลอดเลย
อ่ะแล้วปกติน้ำมันไม่เต็มเหรอ
ถ้ามาช่วงแบบว่าเอ่อแล้งอย่างเงี้ยน้ำมันก็จะไม่ได้เต็มฝั่งตลอด ถือว่าวันนี้เราโชคดีมาก
อืม
เอาแล้ว เดินมาสิ ที่นี่นะคะ อุทยานใต้ทะเลเกาะขามเรามาถึงแล้วอากาศดีมากคนก็ไม่เยอะด้วย ทะเลสวยไหม ถ่ายทะเลดิซูมไปไหม นี่ถ่ายทะเล ถ่ายดี กลับมาถึงท่าเรือแล้วนะคะ ตอนนี้ บ่ายสองครึ่ง
จะเป็นลมในทะเลไม่มี
ก็ยังไม่อยากกลับนะ แต่ว่ามันต้องกลับตามรอบเรือ ถ้ารอบสุดท้ายคนน่าจะเยอะ เราก็เลยต้องกลับรอบบ่ายสองโมง ลมเย็นมาก เมื่อกี้อยู่กลางทะเลไม่มีลมเลยอะ <laughs> แต่พอมาถึงฝั่งแล้วก็ลมเย็น สบาย สรถ หืมเสียงลม ลมแรงมาก
มันปลาหมึกเปล่า
ไม่ใช่ละ
ดูเหรอ
จับมือหน่อย ค่ะจับมือหน่อย
มือดำ